เฮ้ยเพื่อนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม แฟนเก่าที่หายไปตั้งนาน อยู่ดีๆก็โผล่มาพร้อมข้อความว่าคิดถึงนะ เคยเจอไหม ถ้าเจอคลิปนี้เรามาคุยกัน วันก่อนได้ยินเรื่องของเพื่อนคนหนึ่ง แฟนเก่าส่งข้อความมาหา คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆของเราเนาะ <laughs> เป็นเพื่อนเพื่อนจะตอบว่าไง ให้ทาย เพื่อนมันตอบว่าไง เม้นมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ ติ๊กตัก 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 <laughs> ทายถูกไหมเนี่ย <laughs> เพื่อนมันตอบแบบอึ้งไปเลย ดีใจนะที่เธอยังคิดถึงช่วงเวลานั้น แต่เราลืมช่วงเวลานั้นไปหมดแล้ว <laughs> สุดยอด ฟังแล้วอยากย้อนกลับไปตอนที่เลิกกันใหม่ๆเลย <laughs> ผมลืมไม่ได้ กลับมาเถอะ โอ้โห ที่ตอนนี้พูดได้ OutJing ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ มันก็จะมีวิธีรับมืออยู่ ไม่กี่วิธี ก็จะมีถอยออกมาก่อน คิดดูก่อน อย่าเพิ่งตอบทันทีเลย ลองใช้เวลาคิดทบทวนดูก่อนว่าสิ่งที่เราทำกับเขาทำ มันคุ้มไหมที่เราจะกลับมา หรือเอาจริงๆ เขาแค่เหงาในช่วงนั้น ต้องดูดีๆนะ อีกอย่างก็ต้องถามใจตัวเองดูด้วยว่าเราพร้อมที่จะเจ็บปวดอีกไหม ถ้าพร้อมลุยเลยเพื่อน อีกอย่างเราต้องเปิดใจคุยกันเลยว่าสิ่งที่เขาส่งมา เขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ หรือเขาแค่ผิดหวังจากคนใหม่ แล้วคิดถึงเรา หรือทะเลาะกับคนใหม่ เลยคิดถึงช่วงเวลานั้นของเรา ต้องเคลียร์กันให้ชัดนะ ถ้าไม่ชัดเนี่ย เขางอกนะ เพื่อนเขางอกนะเพื่อน ที่สำคัญอีกเรื่องนะ อย่าลืมคุณค่าของตัวเองล่ะ อย่ากลับไปเพราะเราไม่มีทางเลือก หรือเห็นว่าเรายอมง่ายๆ ทั้งหมดที่พูดมามันไม่ใช่เหตุผลอะไรที่เราจะกลับไป ต้องดูคุณค่าตัวเองด้วย อย่าลืม และเรื่องที่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้ความเหงาตัดสินใจแทน การตัดสินใจเพราะว่าเรากลัวการอยู่คนเดียว มันจะปิดโอกาสให้เราเจอสิ่งดีๆในชีวิต หรือเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้ในชีวิต จำไว้ใส่สมอง อย่าทำ จำไว้นะว่า ถ้าเขาหรือเราดีจริง ไปกันรอดจริง คงไม่มีทางเลิกตั้งแต่แรก ถูกไหม ดังนั้นการกลับไป มันไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะไปกันได้รอด แฟนเก่าที่มาขอคืนดีอ่ะมันไม่ใช่ปัญหา แต่คำตอบคือเพื่อนพร้อมที่จะกลับไป หรือเลือกเดินหน้าต่อ ลองถามตัวเองดูว่าเราอ่ะต้องการความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า หรือแค่อยากกลับไปเพราะความเคยชิน ลองถามตัวเองดู ทั้งนี้ทั้งนั้นคำตอบก็อยู่ที่เรานี่แหละ เจ็บเหมือนเดิม หรือเจ็บกว่าเดิม เลือกเอา แล้วเพื่อนๆล่ะ มีแฟนเก่ามาขอคืนดีบ้างไหม แล้วตัดสินใจยังไง หรือมีวิธีเด็ดๆที่อยากแชร์ มาเล่าสู่กันฟังได้นะ เผื่อจะได้ช่วยเพื่อนที่กำลังเลอยู่ตอนนี้ เพราะนี่คือ โสด ไม่แซดครับ